เชื่อมือเลยว่าคนที่จบโรงเรียนนายร้อยจปรมาเนี่ยเขาฉลาดนะฮะฉลาดเป็นกฎแล้วกันไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา เพราะฉะนั้น ก็เลยฝากเรียนไปยังท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะคือผมแม้จะอาวุโสน้อยอาวุโสมากกว่านะครับ แต่ยังไงที่พูดไปเนี่ยก็คือเพื่อประเทศไทยนะฮะ ไม่ได้คิดจะตำหนิท่านนายกอุ๊งอิ๊งนะฮะไม่ได้คิดที่จะตำหนิเพียงแต่ว่า ควรจะมอบอำนาจให้ ทางฝ่ายทหารเขาดำเนินการได้อย่างเต็มที่ทางนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีเนี่ยควรจะ support ในแต่ละเรื่องให้หน่วยงานความมั่นคงเขาทำงานได้อย่างเต็มที่โดยที่เขา ไม่ติดขัดอย่างเช่น เสบียงอย่างเงี้ย เสบียงนี่สำคัญมากเพราะว่าต้องอย่าลืมว่ากองทัพนะฮะบกเรืออากาศเนี่ย เขายังไม่ได้ตั้งงบ เอาไว้รองรับสถานการณ์ฉุกเฉินในระยะยาว เขามีงบแค่เพียงจำนวนจำกัดนะครับ รัฐบาลเนี่ยควรจะต้อง จัดงบเกี่ยวกับเรื่อง ค่าซ่อมบำรุงเรื่องอาวุธยุทโธปกรณ์รถถังปืนใหญ่เอ่ยอะไรเอ่ยไปเนี่ยเป็นงบเฉพาะกิจนะฮะ ต้องอนุมัติไวๆนะฮะงบเฉพาะกิจงบเบี้ยเลี้ยงงบอาหารนะครับการกินให้กับทหารที่อยู่ในแนวหน้า แล้ววัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่เขาต้องทำบังเกอร์ ต้องทำคูเลตนะครับต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างบางทีเนี่ยมันจะต้องขยายไปถึง ทำในพื้นที่ของพลเรือนเพราะว่าพลเรือนอยู่ตามเขตชายแดนเนี่ยจะต้องทำคูเลตต้องทำบังเกอร์ นะฮะ ต้องทำบังเกอร์บางทีมันต้องใช้เงิน แล้วก็ไอ้หน่วยทหารเนี่ยงบลับเนี่ยมันมีจำนวนจำกัดเพราะว่าทางฝ่ายการเมืองตัดงบเข้าไปเยอะนะฮะตัดงบเข้าไปเยอะทำให้เขา ทำอะไรลำบาก แม้ทางฝ่ายทหารจะบอกว่างบ ประมาณเนี่ย ไม่ติดขัดนะฮะแต่ระยะยาวอ่ะมันจะติดขัดเพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดและอย่างหนึ่งคือ เวลาเราตั้งงบเนี่ยเราตั้งงบใช้ตั้งแต่1ตุลา จนถึง30กันยาอันนี้ก็อีกประมาณ 3-4 เดือนก็เป็นช่วงปลายปีงบประมาณนอกจากว่าเขาต้องไปเอาโครงการอื่นเข้ามาแล้วเบิกเงินนี้ไปใช้ก่อน เราก็ต้องให้ครม.เนี่ยอนุมัติเงินอีกส่วนหนึ่งมาชดเชยไอ้เงินที่เขาเอาไปใช้ก่อนเป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ยกับคณะรัฐมนตรีควรที่จะต้อง จัดงบนะฮะจัดงบเบี้ยเลี้ยงนะครับจัดงบอาหารการกิน จัดงบเกี่ยวกับเรื่องซ่อมบำรุงวัสดุ อุปกรณ์ทางการรบแล้วอีกอย่างหนึ่งคืออาวุธปืน M16 ปืนประจำกายของ หรือปืน SMG หรือปืน M16 ของทหารเนี่ย ผมไปเช็คมามันก็เก่าแล้วนะฮะมันก็เก่าแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ควรจะต้องซื้อล็อตใหม่นะครับเพราะว่าเวลาศึกสงครามเวลาเรายิงกันเนี่ย ถ้าปืนมันขัดขึ้นมาเนี่ยแค่เรายิงช้ากว่าเขาแค่เสี้ยววินาทีเนี่ย เราก็ตายแล้วนะฮะ พอเราจะยิงเขาปุ๊บ ปรากฏว่ามันปืนมันขัดอ่ะพอปืนมันขัดปุ๊บเขายิงเราตายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปืนกลเอ่ย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่เอ่ยปืนใหญ่ก็ขัดไม่ได้นะถ้าขัดเมื่อไหร่เนี่ยยิงช้ากว่าเขาปุ๊บเขายิง เขาเรียกว่ายิงปืนจรวดหลายลำกล้องมาเราก็ตายเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย อาวุธยุทโธปกรณ์ต้องใหม่ตลอดเวลานะครับต้องใหม่นะฮะ ใหม่แกะกล่องนะครับกระสุนต้องใหม่นะฮะ แล้วก็อาหารการกินต้องดีเสบียงต้องดีแล้วก็ค่าน้ำมันค่าเบี้ยเลี้ยงต้องครบเพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเนี่ยต้องไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องตรงจุดนี้อย่างดีแล้วเอางบ 157,000 ล้านที่เป็นงบที่ยกเลิกจากการแจกเงิน 10,000 เนี่ย ที่จะไปทำถนนหนทางต่างๆเนี่ยเจียดมาส่วนหนึ่งเป็นกองกลางไว้เกิดการจะต้องรบระยะยาวขึ้นมากันไว้ประมาณสัก 20,000 ล้านนะครับกันไว้โฮกลมๆเอาไว้สู้รบอย่างเดียว นะครับเอาไว้สู้รบอย่างเดียว เพราะอย่าลืมว่าผมเชื่อว่ายังไงเนี่ย เราต้องนับวันถอยหลังยังไงเขารบแน่นอนนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งคือนิสัยอย่างสมเด็จฮุนเซนเนี่ยไม่มีทางที่จะ เคลื่อนย้ายกองทัพเคลื่อนกำลังพลมาโดยที่ ไม่ได้ประโยชน์เพราะถ้าการเคลื่อนกำลังพลมาเคลื่อนกำลังรบมาเนี่ยแล้วไม่ได้ประโยชน์เนี่ยถือว่าขาดทุนเพราะประเทศเขาเงินทองก็หายากนะ เพราะฉะนั้นเคลื่อนมาเนี่ยเขาต้องได้กำไร กำไรของเขาก็คือ 1 ฮุนมาเน็ตต้องเป็นวีรบุรุษนะครับต้องชนะไทยในระยะสั้น หลังจากนั้นก็ไปฟ้องประเทศ ไปฟ้องประเทศมหาอำนาจนะครับ แต่ส่วนพี่ไทยเนี่ยต้องเตรียมพร้อมทั้งวัสดุอุปกรณ์นะครับ บังเกอร์นะครับ bullet นะครับกระสุนนะครับแล้วก็การปกป้องประชาชนแล้วก็ต้องมีหน่วยในการถ้าเขารบปุ๊บเนี่ย เราต้องแค่ข้อแลกเปลี่ยนฮะเราไม่ใช่รบเพื่อป้องกันเฉพาะดินแดนเราไอ้อย่างเงี้ยมันเสียฟอร์ม มันเสียฟอร์มนะฮะถ้าจะรบทั้งทีเราเคลื่อนกำลังมาแล้ว เราจัดงบมาแล้วเนี่ย มันเสียฟอร์มนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ย นะฮะถ้าเป็นไปได้นะฮะ เรายึดปราสาทพระวิหารคืนมาเลยทั้งปราสาทเลยนะครับเพราะตอนนี้ เราไม่รับสารโลกแล้วเพราะฉะนั้นสมัยที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ยอม ยกธงชาติลงมาปักด้านล่างแทนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ถือว่า ตอนนั้นมันแพ้ศาลโลกแต่ตอนนี้เราไม่รับรองแล้วมันอยู่ที่กำลังทหารใครเหนือกว่ากันนะครับ ในเมื่อเขารบแล้วเพราะฉะนั้นกติกาตอนช่วงตัดสินใจรบเนี่ยไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องเคลื่อนกำลังพลไปเลยนะครับ นะเคลื่อนกำลังพลไปเลยนะยึดไปเลยนะฮะ พระตะบองเสียมราชศรีโสพลแล้วก็กรุงพนมเปญนะครับยึดไปเลยภายในครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งนะครับ หรือประมาณไม่เกินครึ่งวันพอยึดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวกัมพูชาเนี่ยเขาก็จะไปฟ้อง ใครไปฟ้องพี่ใหญ่พี่เบิ้ม ประเทศจีน หลังจากนั้นเราค่อยหยุดยิง หยุดตอนที่เราอ่ะ ยึดเรียบร้อยแล้วนะครับไหนๆก็จะรบแล้วเขาก็รบเพื่อต้องการผลงานเพราะฉะนั้นเราก็รบเหมือนกันฮะเราต้องการรบเพื่อยึดกรุงพนมเปญเลยนะฮะ เสียมราชศรีโสพลนะครับยึดให้หมดยึดเลยนะฮะหลังจากยึดเสร็จแล้วค่อยเจรจา นะครับ เราต้องยึดปราสาทพระวิหารเพราะตอนนี้เราไม่ได้ขึ้นอยู่กับศาลโลกแล้วนะครับแล้วตอนนั้นสมัยจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์แกเป็นสุภาพบุรุษนะครับ เพราะฉะนั้น เนี่ยคืออันนี้มันคือการทหารเนี่ยการทหารมันก็ต้องแบบนี้แหละนะครับมันไม่ใช่นักการเมืองนักการเมืองก็ไปคุยกันต่อรองผลประโยชน์กันแย่งรัฐมนตรีกันแย่งชามข้าวหมากันนะนั่นนักการเมืองนะครับพอลงสนามเลือกตั้งก็ใครซื้อเสียงมากกว่ากันใครมีหัวคะแนนมากกว่ากันใครยิงหัวคะแนนมากกว่ากันนั่นคือนักการเมืองนะครับนักการเมืองไม่คิดอะไรมากคิดถึงแต่เรื่องผลประโยชน์อย่างเดียวนะครับแต่นักการทหารเนี่ยเขามองเรื่องดินแดน นะครับเรื่องความมั่นคง เรื่องความปลอดภัยของประชาชนเป็นสำคัญนะครับส่วนนักการเมืองเนี่ยจะทะเลาะกันก็เรื่องของมันนะฮะเรื่องของมันนะครับ เรื่องของมันเพราะฉะนั้น ฝากท่านนายกอุ๊งอิ๊งคนสวยนะฮะ ช่วยนะครับประชุมครม.นะฮะ อนุมัติงบนะครับ เพื่อเป็นกำลังสนับสนุนโฮงบ 157,000 ล้านแล้วก็สัก 20,000 ล้านนะฮะจัดสรรให้กองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศนะครับ แล้วก็ กระทรวงมหาดไทยบางส่วนที่จะต้องไปทำบังเกอร์ทำคูเลตให้กับประชาชนนะครับ อย่าเพิ่งไปทำเกี่ยวกับเรื่อง ทำถนนหนทางนู่นนี่นั่นไปเดี๋ยวโดนปปช.สอบกันเอาไว้ทำเรื่องสู้รบรับรองปปช.เนี่ยไม่สอบแน่นะครับเพราะมันเป็นเรื่องความมั่นคงนะฮะเป็นเรื่องความมั่นคงเพราะฉะนั้นแล้ว เขมรเนี่ยเขารบอยู่แล้วนะฮะแต่เขารบเพื่อเอาชื่อเสียงนะครับรบเพื่อได้ปราสาทตาเมือนทมตาเมือนโต๊ดตาควายช่องบกคืนแต่เราเปลี่ยนใหม่นะฮะถ้าเขายิงมาปุ๊บเรายึดปั๊บเลยนะครับยิงมาปุ๊บเรายึดปั๊บนะครับพอเขาไปฟ้องพี่ใหญ่เราก็หยุดนะฮะแต่เราหยุดตอนที่เรายึดเรียบร้อยแล้วนะครับ คือในสถานการณ์สู้รบเนี่ยผมจะบอกว่า เมื่อใดที่มีเสียงปืนแตกตรงตะเข็บชายแดนมีการสู้รบแล้วเนี่ย ฝ่ายทหารสามารถประกาศกฎอัยการศึกในภาค1ภาค2ได้เลย โดยที่ณเวลานั้นเนี่ยอำนาจนักการเมืองไม่มีนะฮะอำนาจนักการเมืองไม่มีแล้วเพราะว่ามันอยู่ภายใต้กฎอัยการศึกแล้วนะครับ คือไม่ใช่ลงพื้นที่ไปแล้วก็ไปดูสถานที่เสร็จแล้วก็ให้ทหารเนี่ยเขามีงบจำกัดทำอะไรไม่ได้นะฮะ แปลว่าเป็นรัฐบาลที่ใช้ไม่ได้นะฮะสมมุติถ้าไม่ให้งบทหารเพราะว่าตอนนี้มันจังหวะสู้รบนะครับ เขาขนกำลังมาเป็นหมื่นนะฮะหลายหมื่นนะครับ หลายหมื่นนะฮะที่ชายแดนไม่ใช่ธรรมดานะ เพราะฉะนั้นสู้รบได้ตลอดเวลาแล้วมันก็ไม่แน่ว่าถ้าเสียงปืนแตกเมื่อไหร่เขาจะไม่มายึดจังหวัดต่างๆที่อยู่ตะเข็บชายแดนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราต้องพร้อมที่จะลุกคืบไปข้างหน้า ก่อนที่เขาจะไปร้องไห้หาพี่เบิ้มจีนให้หยุดยิงนะครับเพราะฉะนั้น เขาก็คิดเหมือนเรา เขาก็คิดว่าเขาจะยึดเราแล้วค่อยเจรจาทีหลังเหมือนกันนะต่างคนต่างคิดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้น งานนี้เนี่ยจำเป็นต้อง ไหนๆก็จะขนทหารมาแล้วนะฮะ ฝากท่านนายกนะเตรียมสบงเสบียงให้กับพี่ๆทหารให้เรียบร้อยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เพราะยังไงเขารบแน่นอน มันไม่มีทางที่สมเด็จฮุนเซนจะขนทหารมาขนอาวุธมาเปลืองค่าน้ำมันเปลืองนู่นเปลืองนี่มาเพื่อมาประชันกับเราแค่นั้นเหรอไม่ใช่ครับไม่มีทางเขาไม่ทำแค่นี้แน่นอนเพราะฉะนั้น เราต้องเตรียม 100% นะเตรียม 100% ลุงป้อมรบไหวไหมสุขภาพร่างกายท่านรบไม่ไหวแต่ท่านบัญชาการได้นะครับ อ๋อพี่เบิ้มจีนเหรอก็หมายความว่าสมมุติถ้าพอเราลุกคืบปุ๊บเนี่ยเราไปยึดนู่นยึดนี่ปุ๊บเนี่ยเขาจะไปฟ้องจีนไง คือถ้าทหารกองทัพภาคที่1ภาคที่2ประกาศกฎอัยการศึกแล้วเนี่ย คณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่มีอำนาจในการไปสั่งการทหารทั้งหมดนะครับทหารต้องจัดการเองทั้งหมดนะครับทั้งหมดเลยนะครับในห่วงที่ประกาศกฎอัยการศึกในการสู้รบนะครับ แล้วในระหว่างการสู้รบเนี่ย คณะรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปสั่งทหารไม่ได้นะครับ เพราะเขาประกาศแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดปิดด่านเนี่ยจะให้แม่ทัพภาคที่2ไปลดตัวคุยกับทางเขมรนั้นก็คงไม่ได้นะครับถ้าทางเขมรอยากได้ความสะดวกก็มาเปิดปิดให้ตรงตามกับที่ทางกองทัพบกเนี่ย ทางกองทัพภาคที่2เป็นคนระบุเวลาไว้แล้วเพราะเขาระบุเวลาไว้แล้ว 8 โมงเช้าถึงบ่าย 3นะถ้ากัมพูชาอยากให้สะดวกขึ้นกับประชาชนเขาก็เลื่อนเวลาให้เปิดเร็วขึ้นมาชั่วโมงหนึ่งก็จบนะครับ คือการสู้รบเนี่ยมันต้องบุกเร็วนะครับเพราะเมื่อเขายิงมาปุ๊บเขาก็บุกเร็วเหมือนกัน เรายิงไปปุ๊บเราก็ต้องบุกเร็วเราต้องยึดเร็ว เราต้องให้ได้พื้นที่มากที่สุดเท่าที่มากได้ ก่อนที่เขาจะสั่งหยุดยิงกันนะครับ ใช่เขมรเขาจ้องยึดจังหวัดชายแดนอยู่แล้วนะครับ เพราะผมจะบอกว่าเขายึดเนี่ยเขาไม่ถอยแน่เขาไม่ถอยนะครับเพราะอย่าลืมว่า เขาถือแผนที่ของฝรั่งเศส1:200,000นะฮะ เราถือแผนที่1:50,000คนละแผนที่กันนะครับ แล้วอย่าลืมว่าเขายึด1:200,000เนี่ย ใน1ล็อกเนี่ย1ล็อกเนี่ยมันจะมี4ตารางกิโลเมตรมันเหลื่อมกันประมาณ3ตารางกิโลเมตรยาว800กว่ากิโลอ่ะ เอาเป็นว่า ยาว800กว่ากิโลเมตรเนี่ย ผมจะบอกว่าเขากินพื้นที่ประเทศไทยไปเยอะมากอ่ะด้วยแผนที่อัตรา1:200,000เนี่ย นะครับ อ๋อ ถ้าผมเป็นผู้บัญชาการ รัฐมนตรีกลาโหมเหรอ ผมวางแผนการรบในการยึดเมืองพนมเปญนะครับถ้ารบเมื่อไหร่ผมยึดเมืองพนมเปญทันที ยึดเลยพระตะบองเสียมราฐมีประมาณ20กว่าจังหวัดอ่ะยึดจังหวัดหลักๆผมยึดก่อนเลยภายใน3ชั่วโมงยึดให้หมด นะครับถ้าเขายิงมาเรายึดหมดนะครับหลังจากนั้นค่อยคุยกัน ผมไม่สนใจฮะ นายกมาสั่งไม่สนใจยึดก่อน ยึดก่อนแล้วค่อยว่ากัน แล้วถ้าเราไม่ยึดเราก็โดนเขายึดนะถ้าเราเชื่องช้า นะครับถ้าฝ่ายการเมืองไปครอบงำฝ่ายทหารทำให้ทหารเขาต่อก่อนช้าเนี่ยมันจะทำให้ทางเขมรเนี่ยเขายึดจังหวัดในตะเข็บชายแดนก่อนนะ แต่ถ้าเราปล่อยให้ทหารเขาจัดการเนี่ยทหารเขายึดกรุงพนมเปญเลย ยึดเสียมราชพัตบองเสียวศรีโสพลยึดอีกหลายจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝ่ายการเมืองเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเขานะครับให้ทางฝ่ายทหารเขาจัดการเองไปเลยนะครับ คือวางแผนเนี่ยการวางแผนไม่ให้มีคนตายเราต้องโจมตีเฉพาะหน่วยทหารเท่านั้นส่วนพลเรือนเราอย่าไปโจมตีนะครับมันจะเป็นบาปนะครับแต่เมื่อยามศึกสงครามเนี่ย ตอนที่ทางเขมรเนี่ยเขายิงจรวดหลายลำกล้องมาเขาสนใจประชาชนไทยไหมเขาก็ไม่สนใจครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เพื่อมนุษยธรรมเราก็ต้องเลือกเป้าหมายให้ชัดเจนนะครับเรามีเรดาร์นะครับพยายามอย่าไปโดนประชาชนนะครับให้โดนเฉพาะหน่วยทหารนะครับ เราต้องเช็ค list ทั้งหมดนะครับว่าปืนเขาอยู่ตรงจุดไหนบ้างนะครับปืนที่เขาจะสู้กับเราได้นะครับ พอเขายิงมาหนึ่งกระสุนหนึ่งนัดปุ๊บเราต้องเคลื่อนยึดเมืองแล้วนะฮะ เราต้องมีปืนใหญ่นะฮะ ปืนใหญ่ DTI เนี่ย DTI G1 G2 เนี่ยขีปนาวุธเราต้องพร้อมแล้วนะครับเรายิงเป็นจุดๆพอ ถ้าเขายิงเรายิงถ้าเขาไม่ยิงเราไม่ยิงนะครับ เมื่อขีปนาวุธไปปุ๊บเครื่องบินรบไปปุ๊บหลังจากนั้นทหารราบเรารีบเข้าพื้นที่ พอรีบเข้าพื้นที่ปุ๊บเขาไปฟ้องพี่เบิ้มปุ๊บเราค่อยหยุดนะฮะแต่เรายึดไปก่อนให้เบ็ดเสร็จก่อนเรายึดทั้งหมดก่อน แล้วก็ พอพี่เบิ้มสั่งให้หยุดก็หยุดนะฮะ พี่เบิ้มก็คืออเมริกาจีนอะไรเงี้ยหรือรัสเซียถ้าเขาสั่งหยุดช้าเราก็ยึดให้หมดให้ครบก่อนเราค่อยว่ากัน เช็คเช่นเดียวกันสมมุติถ้าเราเคลื่อนที่ช้าเขาก็ยึดเรา นะครับเราเคลื่อนที่ช้าเขาก็จะยึดจังหวัดชายแดนเขมรไทยทั้งหมดเหมือนกันนะครับถ้าเราเคลื่อนที่ช้าจำไว้เลยนะฮะ คือนักการเมืองอ่ะเขาไม่มีประสบการณ์เรื่องการรบนะครับนักการเมืองมีประสบการณ์เรื่องการซื้อเสียงเรื่องการคอร์รัปชันเรื่องการยักยอกทรัพย์ของส่วนรวมเป็นของส่วนตัว เรื่องการ วางหัวคะแนนการจ่ายหัวคะแนนการกินเงินงบประมาณแผ่นดินการโกงอันนี้นักการเมืองถนัดนะครับแต่เรื่องการรบนะครับเรื่องการวางกำลัง เรื่องความมั่นคงเรื่องความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนนักการเมืองไม่รู้เรื่องนะครับ การสร้างบังเกอร์การยิงตอบโต้นะครับการเล็งจุดยุทธศาสตร์ของการต่อสู้การวางกำลังรบ นักการเมืองไม่รู้เรื่องนะครับอย่าไปถามนักการเมืองนะแล้วอย่าให้นักการเมืองมาออกความเห็น ในเรื่องความมั่นคงเพราะนักการเมืองไม่ถนัด นะครับนักการเมืองถนัดแย่งชามข้าวกัน แย่งกันเป็นรัฐมนตรีแล้วแย่งกันโกงกันนะครับแย่งโกงกัน เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องให้ฝ่ายการเมืองเข้ามายุ่งทางการทหารเพราะว่าเขาไม่ชำนาญ นะครับเขาไม่ชำนาญ คือที่ผมมาพูดเนี่ยผมมองเรื่อง อธิปไตยเป็นเรื่องสำคัญเบอร์หนึ่งนะครับเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องเบอร์สองนะครับ แม่มาหยุดพูดเลยไม่ใช่แม่ครับลูกคนเล็กครับลูกคนเล็กลูกสาวคนเล็ก อาวุธไทยเหนือกว่าเขาก็จริงฮะแต่ถ้าไม่ได้ใช้เราก็เสียเปรียบนะครับ อาวุธมีถ้าไม่ได้ใช้ก็เสียเปรียบนะครับ บอกแล้วไงไทยนี่รักสงบแต่ถ้าให้รบเนี่ยเราต้องยึดหมดนะฮะยึดหมดแล้วค่อยเจรจา หรือเราจะให้เขายึดตะเข็บชายแดนของเราหมด แล้วค่อยเจรจา จังหวัดเราจะเหลือแค่50จังหวัดนะจะบอกให้หรือ60จังหวัดนะครับ เอาแบบนั้นเหรอ จะเอาแบบนั้นเหรอ ถ้าเราเตรียมกำลังไม่พร้อมรบเนี่ย ตายเลยนะฮะสบงเสบียงเราน้อยขึ้นมาเนี่ยครม.อนุมัติเงินให้กองทัพน้อย อนุมัติเงินให้กองทัพช้าเนี่ย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของทำให้เราต้องแพ้นะฮะในการรบนะครับ ถ้าเงินช้าเสบียงช้า นะครับกำลังเรามีครบแต่เสบียงช้าน้ำมันไม่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ แค่ลำกล้องขัดเนี่ยเราก็ตายแล้วนะฮะแค่ลำกล้องกระสุนปืนขัดเนี่ยเวลายิงไม่ออกเนี่ยก็ตายแล้วนะฮะแพ้นะครับ ทหารพร้อมรบนะครับอุปกรณ์ต้องพร้อมเงินต้องพร้อมเสบียงต้องพร้อมอาหารต้องพร้อม อาวุธยุทโธปกรณ์ต้องพร้อมนะครับ เราไม่ยิงก่อนนะเดี๋ยวเขาหาว่าเรารังแกประเทศเล็กเล็กกว่านะครับแต่ถ้าเขายิงก่อนปุ๊บเราลุยยึดเลยนะฮะ ยึดก่อนที่พี่เบิ้มมันจะมาสั่งยาศึกนะครับ โอเคนะครับวันนี้คุยกันพอหอมปากหอมคอ4 ทุ่มแล้วขอบคุณครับ